มาตามสัญญาแล้วค่ะน้องปลาสิบกระสอบนะวันนี้มากินให้อิ่มเลยมากินเยอะๆเลยลูกค้ามาลุมมาตุ้มเลยนะ กินไม่พอ กินไปลูก อ้าวไข่ข้างล่าง ลุมมาตุ้มเลยค่ะ อืม
ลงมาตุ้ม
ออเดอร์เข้ามาเยอะๆเลยค่ะไม่เก่งนะรับมาเลยสิบล้านก็สิบล้านค่ะ โอ้พอ
เจ้าภาพใหญ่เต็มที่
ได้เลยค่ะ
เต็มที่
เย้ สำเร็จแล้วค่ะ แข็งแรงค่ะ โอ้ อิ่มหนำสำราญเลยค่ะวันนี้ตัวใหญ่ๆเลยตัวใหญ่มากกระสอบที่หนึ่งหมดไปค่ะ ว้าวเอาเลยกระสอบที่สองกินให้อิ่มเลยนะ มันมาต้มเลยค่ะกินให้อิ่มๆเลย ดีใจมาก นี่คือการให้ ให้ท่านได้อิ่มท้อง น้องปลาอิ่มท้องเราก็อิ่มบุญสุขใจค่ะ ใช่ไหมคะ มีความสุขมากเลยกับการให้ค่ะ มากินให้อิ่มแล้วใครอยู่ตรงไหนรีบๆมากินให้อิ่มเลย กินให้อิ่มมากินให้อิ่ม กินให้อิ่มมากินให้อิ่ม
รสชาติ
มีความสุขมากๆเลย ดีใจมีความสุขมากๆ
ไม่น่าเชื่อปลาจริงกินจนแบบ ผมนึกว่าตอนเทลงมือจะร้องปุ๊บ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  คิดอย่างนั้นนะ